เรามาอยู่กันอีกแล้วใน EP เมนูภาค2และวันนี้เราจะไม่ได้ธรรมดา เพราะว่าเราจะมีกินทาง นี่ครับเนย กับชีส
ป้อนลูกไป
ค่ะ
ตอนอยากกินก็ตัก
มาม่าพี่เราทำหล่นแล้ว
หล่นพื้นแล้วเหรอ
ค่ะ
อ๋อก็ไม่เอาแล้วไม่ต้องกินแล้ว
และอย่าลืมนะคะ ว่าเราจะมี
ไส้ข้างในไม่หล่นพื้นกินได้ชิมไส้ข้างในไหม
ยังกับมันอ้วกขึ้นมาเลย
ทำดีๆดีเร็วใช้มือกินดีๆพี่เลียวมาม่าจะหักเงินค่าถ่ายรูปพี่เลียวนะเพราะพี่เลียวความของมาม่าเสียหาย
ไม่เอาครับมาม่า
กินดีๆครับ
โอ้ยรสชาติเหมือนมะม่วงเลยอยากกิน
นี่เอาอีกอันอีกอัน
อร่อยมากเลยครับ
มีอีก
อร่อยก็เผ็ดแซ่บอีหลีแม่
มีอีกมีอีกแบบ ช้อนตักกิน
เอาน้ำที่เรามาเอามาจาก EP 1กันนะครับ เอามาดื่มกันเลย อันนี้ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าอันนี้มันเป็นเยลลี่นะครับ ชิมด้วย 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 ลูกแช่แข็งมันเลย
กินที่บ้าน
นี่จะเอาถ่าย
นี่ยังไม่หมดเลยกินทีละอย่าง
ไม่จะเอาถ่าย
จริงๆก็ทำของก็ถ่ายที่บ้านที่บ้านก็ถ่ายได้ที่ไหนก็ถ่ายได้
มันหล่นไปแล้วเนี่ยพี่ดูถ่าย
เพียงแค่นี้ เราก็จะได้ กิน
เก็บข้างหน้าเดี๋ยวนี้
อย่างเช่นเนยชีสโกงและอย่าลืม ซื้ออันนี้ด้วยนะครับไข่มุกแมวเหมียวชานม ชีส อันนี้มันหักแล้วไม่ใช่เหรอ
ของน้องหักแล้ว
นะคะ นี่คือแมวที่ดีนะจ๊ะ มันก็คงนี่ครับ
มากินไหม
สามารถยืดได้
มากินอย่างอื่นนะนั้นกลับไปกินที่บ้านก็ได้ถ้ายังไม่กินไม่ต้องแกะมา
บ๊ายบายเพียงแค่นี้นะ